Unit Next E N is now here up on the surface to greet everyone. กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ทาราพูดถึงท้องทะเลไม่ใช่แมงกะพรุนแต่อย่างใดจาก NEXOS SEASON Unit Next E N ได้ทำการแหวกว่ายมาหาทุกคนแล้วค่ะ เย้ นี่นะคะก็เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ทาราได้มาขึ้น stage เจอคนเยอะแบบนี้ ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ไหนๆก็มาแล้ว แนะนำตัวอีกนิดหน่อยดีกว่า ทาราเป็นยูทูบเบอร์ที่ stream ทาง YouTube โดยใช้สองภาษาคือภาษาไทยและอังกฤษ โดยจะเน้นการพูดคุยให้ความรู้กับทุกคนที่ได้ทั้งเสียงหัวเราะและการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปด้วยกันนั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะ ทาราก็ได้เตรียมเพลงสั้นๆ เป็นของขวัญที่จะได้เจอกับทุกคนเล็กๆ น้อยๆ เป็นครั้งแรกในงาน CosnatsuWinter เอาไว้ด้วยล่ะค่ะ Since it's my first time meeting you all, I prepare a tiny special short song for you all as a gift for this event. Hope you all enjoy and I guess sorry in advance. ขอโทษล่วงหน้าด้วยนะคะ
นะโอ้โหหัวเราะอย่างนี้อีกแล้ว
Skibidi, skibidi, hop to a hop.
ว่าละ ว่าละ
Skibidi king who gives a pumpkin. Hatching and tuning and learning to run. Dripping cheese all over my lunch. Skibidi, skibidi, hop to a hop. Skibidi doo, more skibidi doo. Hatching and gooning in Ohio Square. Singing at
เอ้ย
เออเพลงเมื่อกี้อะไรอ่ะ ร้อนหูร้อนหูแบบลิสซิเลย ก็ขอยินดีต้อนรับน้องใหม่ unit แกะกล่องอย่างคุณทารา Next E N ด้วยนะคะเย้
โอ้หนูหนูไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเลย คนใหม่แกะกล่องก็มีอะไรที่ใหม่ๆมาให้เราเห็นกันจริงๆนะคะเนี่ยแต่พี่หรือว่าเออเราหลงกับเพลงจนลืมแนะนำตัวหรือเปล่า
ค่ะ
แมวใจเย็นโว้ย
มาแนะนำตัวก่อนเลยครับของแซ่บจาก unit
แมวใจเย็น
เดี๋ยวหนูไม่แสบนะ
ไม่เอาไม่เอาคุณเล็กคนหนึ่งใครอ่ะ
ก็สวัสดีนะคะ
พูดอีกละ
หนูเนลด้าเนมิลิสค่ะ เป็นผู้ใช้ปลาคริสตัลจาก unit รัตนะ ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆด้วยนะคะ
เย้ไม่แสบจริงเหรอ
แสบ
เชื่อถือได้เหรอ
เธอตัวดี
ค่ะก็大家好我叫อาคาริคานงชิงตัวปอนเจ้าก็คือสวัสดีนะคะทุกคนอาคาริคานนนะคะ เป็นมีไอดอลที่ร้องเพลงได้นิดหน่อยแล้วก็ขายขำมากกว่าค่ะจากยูนิตรัตนานะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
แมว แมวครับ แมว
<laughs>
เห็นว่าวันนี้พวกเธอมีอะไรมาโชว์ด้วยนี่ แอบเห็นว่านอนเป็นคนจัดโปรเจกต์นี้เองด้วยล่ะ
เอ้ย
อะไรแมว
มีคนแอบดูไฟกัน มีคนแอบดูไฟกันโอ้นน โอ้โอ้ยตายแล้วโปรเจกต์เพลงก็แอบแอบซุ่มเตรียมเอาไว้ค่ะ ก็คือ A Whole New World อยากโชว์ทุกคนมากแล้วอ่ะ
อ่า
คืออย่างนี้ทุกคนทุกคนครับทุกคนฟังผมนะคะคือหนูมีเรื่องจะเผาทุกคนเอ้ยคืออะอะไรอะไรพี่นนท์อย่าอย่าขัดอย่าอย่าคืออย่างนี้ทุกคนคือพี่นนท์อะส่งไฟล์โปรเจกต์มาให้หนูตอนตีหนึ่งโอ้โหคือ
ปกติ
ไม่ติดอะไรเวลานั้นนะพี่
ปกติแมวตรงนี้แหละ
แต่ว่าหลังจากที่หนูลองแล้วก็ได้ฟังเสียงทุกคนใช่ไหมหนูชอบมากๆเลย
เสียงมันไม่ค่อยได้อัดสักที
อ้าว
ค่ะแต่ไอตีหนึ่งนิดนิดนึงนะ
อะไรล่ะ
อย่าดิอย่าดิเราอะ ไม่ต้องห่วงนะคะนั่นนั่นเป็นไอดอลที่ชอบทำงานดึกๆค่ะ แต่เลยไม่เดียวของพี่เรื่องงานนี้จริงเราแบบโปรเจกต์นี้มันอย่างจึ้งแล้วมีเซอร์ไพรส์พิเศษด้วย เออเออเราเราเราพูดมากไม่ได้ เราต้องไปฟังของจริงกันเลย Let's go
เอ้ย
皆さん、こんにちは。
เฮ้ยเดี๋ยว
リサ・ディローラと申します。
แล้วคนนี้เหรอ คนที่ร่วมเหรอ
Hello everyone.
ใครวะ
My name is Hana Lisato, a singing priestess VTuber.
คนที่ตาม อยู่
I'm so pleased to be here today.
นางร้องเพลงโอเคเลยนะ
Thank you to Akari Kanon-chan for inviting me here today.
ตามผมไปตาม
We are singing A Whole New World
ตาม อยู่นางไลฟ์แค่ใน
with Mioda and Naviris
ทวิต ใน
and Raz as well. Please give us a warm welcome and I hope you enjoy our
เมื่อวานไม่เคยเห็นหน้า
ติดตามอยู่
performance.
เฮ้ยเกสสองคนเหรอ
เกสสองเหรอ ไทย
พาราหายเหรอ
จีนญี่ปุ่นจีนเกาหลี
ฮะ
ฝรั่งเศส
เออ ไม่เกาหลีกับอังกฤษเว้ย
เธอจะพบโลกใบใหม่ สวยสดใสสว่างพรางตา นานแค่ไหนกันที่รักราปล่อยใจปรารถนาสักที
เกสสองเลยเหรอวะ
让你打开眼界，
เอาไปเนาะ
看世上最美的夜，多想得到神奇的魔毯，超越了边界。A whole new world, a new fantastic point of view. No one to tell us no, or where to go, or say we only dreaming.
เย้
นั่งในนี้แล้วมันหนาวชิบหายเลย
ฮะ
นั่งในนี้แล้วมันหนาวชิบหายเลย
นั่นแหละโอเค
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อลาเป็น VTuber มาจากเกาหลีค่ะ
โอ้ย
แต่พูดภาษาไทยก็ได้นิดหน่อยนะคะ ฉันเคยอยู่ในประเทศไทยมาก่อน ดังนั้นประเทศไทยจึงเป็นประเทศที่พิเศษสำหรับลาสค่ะ วันนี้มีความสุขมากที่ได้เชิญไปร่วมงานอีเวนต์ไทยค่ะ
เอสขึ้นด้วยวะ
I usually do stream on YouTube or uh, Korean platforms called Soup. If you're interested in Last today, please come visit and have talk with me. I'm really looking forward to meet you guys. And on December twenty-first, there will be a concert by Dea,
เสิร์ต
a Korean VTuber agency that Raz belongs to. The concert video will be uploaded on YouTube later, so please looking forward to us. Thank you.
นะจำไม่ผิด
ลาสดีใจจริงๆที่ได้พบกันทุกคนที่ Cosnats ค่ะ
คอนดีของฝั่งเกาหลีอ่ะ ดีดี
ขอให้วันนี้เป็นวันที่มีความสุขค่ะ
แล้วเมื่อคนไทยมีซีดีบ้างอะรอรอวัดป่าทำอยู่นะ
แล้วก็สนุกไป stage ด้วยกันกับคุณขนนคุณเนวิลลิสและคุณฮานาค่ะ
เออเฮ้ยผ่านทำคน เขาจะลงทำแบบ ที่แบบเตะแบบทำโมเดลดีนะดีกว่าตอนรอบก่อนนะตอนผม
ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย See you.
โคตรวนวนจะตามที่หายเลยอ่ะ
Mm.
อ๋อ ตอนถามอยู่ตอนตอน
I'm sorry for my bad Thai
ร้านบอกยูสั่งใช่ปะ
อ่า
language.
ถ้ามันดีกว่านั้นอีกโอ้โหโคตรดีเลยอะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน
รอรอพวกเอวาพิถาเป็นนะ
guest สุดพิเศษของพวกเรา
น่าจะยากหน่อย
สวยจึ้งสุดๆทาราคือแบบโอ๊ย
เทวามีแล้ว
ร่างใหม่ดิร่างใหม่ไม่มี
ใจละลายไม่ไหวแล้วคือแบบหัวใจตอนนี้คือแบบอิซุกิมากๆเลยอ่ะ
ร่างเก่าแต่ร่างเก่า ก็ชอบร่างเก่ามากกว่า
เออโอ้ยนอกจากคุณทาราซิมก็มีคนอีกคนที่ซิมเปล่า
โอ๊ยผม
พวกเธอ
อย่าอย่าเผาเขาอย่าเผาเขา
อืม
ใจเย็นโว้ย ใจเย็น
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามีปัญหากัน
โอ้ย
แมวเนาะ
แล้วก็ก่อนจะจากกันนะคะทาราอยากจะมา spoil ว่าเดี๋ยวทาราจะมีเพลง cover ใหม่ปล่อยออกมาด้วยนะคะอดใจรอกันได้เลยค่ะแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
เย้ รอดูเลย <laughs> แล้วก็ของนอนนะคะ ภายในเดือนนี้ ช่วงปลายปลายเดือนนะคะนอนก็จะมีเพลงลงใหม่ในช่อง ก็คือเพลง Snow Halation นั่นเองนะคะ ที่แฟนๆได้โหวตกันไว้ เออ สำหรับทุกๆคนนะคะที่ รู้จักนอนใหม่ในวันนี้ก็ขอฝากติดตามด้วยนะคะ เพราะว่าในอนาคตก็จะได้มีส่วนร่วมในการเลือกเพลงอีกนะคะ แล้วก็谢谢大家来找我们来找我和我的姐妹，请多多关照哦。ฝากตัวฝากใจและผลงานของนอนและทุกคนด้วยนะคะ
หนูฟังไม่ค่อยออก แล้วก็อ๋อใช่ใช่หนูหนู spoil spoil คือเดี๋ยวหนูน่ะจะมีเพลงคริสต์มาสแสนอบอุ่นอบอุ่นจริง มาให้ทุกคนฟังกันด้วยล่ะค่ะ
อืม
อืมนั่นไงอบอุ่นจริงนะหนูไม่อยากจะโม้มันแบบ
แต่เพลงแรกไม่ได้คุณละคุณ
ไม่แน่ใจ
น่ารักนุ่มนิ่มอบอุ่นใช่
แน่ใจนะ
เอออบอุ่นหัวใจ
ใช่ ก็ ใช่
อบอุ่นแบบนั่นไปอ่ะ
อุ่น
เออใช่ไหม
สุดท้ายนี้นะคะ
ฮาโล
โอ้ยหยาบ
มาดูเซอร์ไพรส์พิเศษจาก partner ของพวกเรากันค่ะ
อบอุ่นแบบมูนฮาโล
เพลงอะไรอ่ะ เฮ้ย
The past laid in eternal sleep,
เฮ้ย
being lost in the fragments of time,
เฮ้ยอ๋อ
all but forgotten the relics of days past,
ขึ้นจอวันเนี้ย ขึ้นจอแล้วน่ะ
buried beneath ash and stone,
มังกรพยัคฆ์เหรอ
ขึ้นจอแล้วโน่น จอจอช่องโน่น
awakening once more, beginning life beyond a dream,
ใครจะคุยไปคุย เลยไปคุยต่อเนี่ย โอ้โห
to the imperfect tomorrow.
ทำไมลงข้างนอกมัน นางพญางูขาวปะ
ไม่
จริงๆมัน
มันลายเสือพี่ ไม่ใช่งู
โอ้มังกรมากกว่า
มังกรมันไม่ใช่งูพี่ ไม่เป็นแบบมังกรพยัคฆ์อะ
ยี่สิบเอเบล แต่นางขึ้นจอแล้ว วันนี้ตอนนี้
เออเอาเลยพี่